ตอนใช้แมกมาผสมยาฆ่าแมลงครั้งแรก เป็นยังไงบ้างตัวเพลี้ยแมลงมันหายไปเลยไหมหรือว่าต้องเบิ้ล
หาย หายเลยนะ
เหรอฮะ
ผลแรกก็ติดใจเลยอ่ะ
หายตั้งแต่ครั้งแรกเลยใช่ไหม
อ๋อ
เออตายติดใบเลยเห็นเลยรู้สึกว่าสองเที่ยวแหละหมดสามครั้งมั้งสามครั้งมันก็เริ่มแตกดีขึ้นนะนี่เราพูดเรื่องจริงอะนะ
ใช่
สามครั้งนะเนี่ย
พี่ใช้ยังไงพี่ก็พูดบอกผมอะไรงั้นแหละ
<laughs> พอฉีดสองสามครั้งมันก็ดีขึ้นดีขึ้นขึ้นมาเรื่อยอ่ะธรรมดายอดมันจะกุดใช่ไหม
ใช่ไหม เหรอ
ตอนเพลี้ยลงอ่ะไอ้ยอดไม่มีหรอก พอเรามาฉีดไอ้ตัวนี้มันก็เริ่มใบใหญ่ขึ้นนะ
อืม
ทีแรกใบมันก็จะอย่างเงี้ยแล้วก็เหลืองเป็นลายเป็นจุดไปหมดอะไหม้พอฉีดมาชุดนี้ก็ใบมันก็ดีขึ้น
ใบเริ่ม
มันก็ไหลออกมาเรื่อยอะ
ใบจะเริ่มสมบูรณ์เริ่มแตกยอดออกเรื่อยๆ
อ่าครับก็มาเจอตัวเนี้ยรู้สึกว่าดีแต่ทีแรกผมใช้แต่ไอ้ตัวนี้ไง
ใช่พี่ไม่ได้ใช้แม็ก
เออใช้มากๆผสมยาฆ่าแมลงแล้วตอนหลังมันลาวาผสม
ใช้ลาวา ลาวาด้วยเดี๋ยวบำรุงใบ
บำรุงใบมันก็ดี